กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ดูเมียเราสวยๆวันนี้ ตอนนี้เรามาหาอะไรกินบางแสนแล้วก็จะกลับแค่นั้นแหละเข้ามากินเฉยๆนะครับก็มีเรามีพ่อมีน้อง วีนะครับ มากับแฟนด้วย อ่าแอร์น็อกไม่ได้มากับเรานะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวแค่จอดคู่กันเฉยๆเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านเดิมนะครับ วันนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรรีวิวมากเท่าไหร่ เพราะเราจะชิวๆไป ขับรถก่อนดีกว่า เออใช่ร้านนี้นี่ไง เรากินกันเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปกันต่อ ไปเลย ตามพ่อไปด้านขวา ใช่ เราก็แวะซื้อของแล้วเราก็จะกลับแล้วนะ เนี่ย ดูดิสวยจะตาย โคตรสวย ใช่ ยิ่งยิ่งเร่งทำให้สวยขึ้นเลย ดูดิ ดูดิ มันทำเหมือนตรงเส้นพัทยา สวยเนาะ สวยขึ้นเลยอะ เหมาะเล่น surfboard มาก โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับ เรามานั่งกินข้าวแล้วเราก็กลับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองจะครึ่งแล้ว โอ๊ย ก็ประมาณนั้นนะครับ ขับรถ บางแสนก็เป็นเมืองที่เพิ่งเปิดเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาก็ ให้ทุกคนได้กลับมาเที่ยวกันอีกครั้งนะครับแล้วก็ตอนนี้ รอ confirm มติครม.นะครับ ในการที่จะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งกรกฎาคมฮะ ก็อยากให้ทุกอย่างมันกลับมาเร็วๆแล้วเศรษฐกิจเศรษฐกิจเนาะเราจะได้แบบ เที่ยวกันหาเงินกันได้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนขับรถก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย อะไร คอร์สอะไร แอมเวย์ รวยเละ แอมเวย์อะ รีบรีบขับกลับเลยนะ <laughs> เออ ครับคุยอะไร อะไรไม่ได้ยินต้องพูดดังๆ แล้ว รหัสใคร บ๊ายบายน้องเร็วน้องอยู่ด้านขวาน้องกลับทางนั้น
คลิปจบแล้วแล้วพบกันใหม่นะครับวัยรุ่นทั้งหลายอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณที่เข้ามาชมเข้ามาดูแล้วขอบคุณคนที่กดติดตามด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย